闇が怖くてどうする。
เอาละครับผม ก็สวัสดีผู้ชมครับอยู่กับ เกม Ultraman Nexus กันอีกแล้วนะ ครับ ผมหลบกลัวลิขสิทธิ์แป๊บหนึ่งลิขสิทธิ์เพลง ก็ กลับมาอีกครั้งตอนที่2ตอนที่แล้วเนี่ยผมได้เล่น อะไรวะ The Next Battle Mode ไปเนาะ ก็ผมจะมาเล่น ตามร่างของซีรีส์เลย อันนี้ก็จะมาเล่นอันแฟน ไม่รู้มันเรียกอันแฟนหรือ อันฟานยังไงก็ไม่รู้ ก็เล่นระดับ normal นะเฮ้ยไม่ใช่ normal ดิ น่าจะเป็น hard ไป โอเค Battle Mode Battle Mode เหมือนเดิม ก็รอบนี้จะตายจะกี่รอบก็ไม่รู้นะ เกมมันเร็วอ่ะการต่อสู้เกมนี้มันเร็วอ่ะค่อนข้างเร็ว <laughs> ถ้าใครไปดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ย มันจะ สโลว์หน่อย คือผมเล่นไม่ตายเลยนะ แบบสโลว์อ่ะ คือ เรากะจังหวะได้ไง แต่อันนี้มัน 50 ถึง 60 เฟรมอ่ะ มันค่อนข้างเร็ว <laughs> โอเคไปดีกว่า เร็วก็มาดูกันจะรอดหรือเปล่า ก็ไม่ได้เล่น normal นะ เล่นแบบระดับ hard ก็อาจจะ ศัตรูอาจจะโหดไปบ้าง เจอสัตว์ประหลาด ไอ้หนวด ละวัน จับก่อนเลย <laughs> เครื่องบินเรา หน่วยรบพิเศษช่วย ผมเล่นนันแฟนไม่ค่อยเป็นเหลือ เฮ้ย นี่ โอเค ขอดูท่ามันก่อน เฮ้ย มันจะดูท่าจะตายก่อน เฮ้ย กัน โอเค ไม่ค่อยถนัดแค่ตัวนี้ โอเค เริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นละ หลบหลบหลบเดี๋ยวมันจับ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย นี่เสยแม่มเลย กระโดด ตี เผด็จศึกเลยเหรอวะเนี่ย เอาปล่อยเลย โอ้โห กดมั่วเลยเมื่อกี้ แม่งคอมโบเฉย สวยๆไป เมื่อกี้ผมกดมั่วนะเนี่ย จะกดต่อยไปโดนโอ ปล่อยลำแสงเฉยเลย ไม่เป็นไร สวยๆพอดี ตัวที่สองครับผม จะเจอกับตัวอะไรดี โอ้โห นี่ดาร์คเมฟิสโต้นี่ว่ะ ใช่เปล่า เฮ้ย ไอ้โอ้ย ประมาทไม่ได้กับตัวพวกเนี้ย มันไม่กระจอกเหมือนพวกสัตว์ประหลาด เฮ้ย จับทุ่ม เสยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว ฉันขอโทษนี่ เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้ยโดน ต่อยหัวทิ่มต่อยหัวทิ่ม เอาดีครับ ปล่อยไปไหนพี่ปล่อยไปไหน เสยแม่ม เอาไปอีกตีนอีกตีน <laughs> นี่ เฮ้ย ปล่อยมาแล้วเอ้ยโอ้โห แม่งรัวรัวรัว พี่แกรัวพี่แกรัว เฮ้ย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 โอ้โหเหมือนจะเดือดมากพี่แก เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้ ใส่แม่มเลยลาก่อนบักสูตร นี่ไง <laughs> เกือบแล้ว โอเค winner สวยๆไป ตัวที่สอง <sighs> ประมาทไม่ได้กับไอ้พวกดาร์กอุลต้าเนี่ย ค่อนข้างเก่ง เอาอีกแล้วเหรอ อ๋อมันคนละไทม์ไลน์กัน มันจะมีร่างผู้หญิงกับร่างผู้ชายไอ้ตัวเนี่ย ถ้าผม เท่าที่รู้มาในเนื้อเรื่องในซีรีส์นะ วันนี้ครับไอ้ เสยเสยเฮ้ย ป้าบ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่เฮ้ยโอ้โห นี่ไง หัวทิ่มไป เฮ้ย อัปเปอร์คัตต่อยบนอากาศเฮ้ย จับทุ่ม ไอ้ เฮ้ย เฮ้ยต่อยอากาศ <laughs> จุดจบของแกมาแล้ว พุ่งมา ตายไปนี่ เอาลูกเล็กไป อันแฟนมันมีแค่ท่าเดียวนะคือท่าที่โหดอะปล่อยลำแสงอย่างเดียวไอ้ท่าเมื่อกี้คือท่าเล็กคือเล็กมาก ปล่อยไปจิ้งเดียว ท่ามันไม่ค่อยเยอะ เฮ้ย หมาป่าหมาป่าอีกแล้ว ดำหัวนี่ เอาหน่วยรบพิเศษออกมาก่อน เฮ้ย คอมมานโดหน่วยคอมมานเดอร์จวด นี่แน่ โอ้โห เฮ้ย ยังไงยังไง กระโดดทีไป เฮ้ยมันจะกัดมันจะกัด เฮ้ย โดดทีไป เฮ้ยมันเอามาอีกแล้วมันจะแดกลูกพลังมันแดกลูกพลังแล้วมันจะได้ท่านะ เฮ้ย อึช โอ้ย คือเราใช้หน่วยรบไม่ได้แล้วนี่หว่าลืม ใช้ได้ครั้งเดียว เสยไป อุ้ยเจอตีน เฮ้ยเสยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เตะมัน ไม่ให้แดก เฮ้ยมันได้ท่าแล้วประมาทไม่ได้ไม่ได้ประมาทไม่ได้ เดี๋ยวโดนมาฆ่าเอา เฮ้ย ตอนนี้แหละ มันก็โดดกัด ไม่โดน ไปคุยกับรากมะม่วงซะ ไอ้เดอะด็อกนี่ไง โซเบลัสนะ น่าจะเป็นหมานรกหมาสามหัว เรียบร้อย เฮ้ยรอบนี้เราไปสวยๆตัวสุดท้ายเนี่ยจะเจอกับ ตัวอะไร จะรอดหรือเปล่า เอ้าจูนิสเหรอไฟนอลเล้าเปล่า เชด
Fight!
<laughs> เป็นตัวต่อไปที่เราจะเล่นนะจูนิส เฮ้ยไอ้ ไม่ได้ไม่ได้ประมาทไม่ได้ เฮ้ยโอ้ย เอาดิครับ จูนิสเหรอ ไป ไรเดอร์คิกไม่ใช่ดิอันนี้มันอุลตร้าคิกแล้ว สวัสดีครับ <laughs> กลัวยิ่งหายเลย <laughs> เอาดิครับผมฝึกมาเยอะผมฝึกมาเยอะนี่ชิวๆนะโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ย เฮ้ย หัวทิ่ม เฮ้ยป้าบนี่สะกิดไปทีหนึ่งป้าบนี่เป็นไง <laughs> ตายซะบนอากาศเลย สวยๆจ้า นี่ <laughs> เย้เชโดโอเค จบ
Congratulations!
เร็วเกินไปหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะเร็วหรอกโอเคเอาคลิปละตัวนี่แหละ โอเคละ ก็สำหรับ วันนี้ผมก็จะเล่นอันแฟน <laughs> ก็ได้เจอจูนิสตอนจบ ผมจะเล่นเรียงไปเรื่อยๆตาม เนื้อเรื่องซีรีส์นะ แล้วก็จะไปเล่น ถ้าเล่นมาถึงโนอาปั๊บ ผมจะไปเล่นพวก ตัว Dark นี้แล้วกัน Dark อุลตร้า แล้วก็น่าจะเป็นสัตว์ประหลาด แล้วสุดท้ายเนี่ยผมอาจจะไปเล่นเนื้อเรื่องนะ เราจะได้เห็น ร่างคนร่างมนุษย์ของ ไอ้พวกจูนิสทั้งหลายด้วย เนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวจะไปเล่นเนื้อเรื่องด้วย ก็เล่น Battle Mode ให้ไปเรื่อยๆก่อน โอเค ตัวต่อไปเนี่ยผมจะเล่นตัวอะไรก็ ไว้เจอกัน คุณผู้ชม See you later เดี๋ยวก่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเข้ามาใหม่ด้วยนะ ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไป See you later บ๊ายบายครับ